ถ้าเราจะพูดถึง ในทางหลักธรรมคำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้า ก็คงจะไม่พ้นหลักธรรมที่พวกเราทุกคนทุกท่านรู้จักมักคุ้นเป็นอย่างดี หลักธรรมอันนี้ก็ชื่อว่ามงคลชีวิต38ประการนั่นเอง นะ ซึ่งเป็นคุณธรรมที่หากยึดเหนี่ยว นะยึดถือปฏิบัติแล้วก็ส่ง ให้ชีวิตของเราเนี่ยพบเจอแต่ความสุขความเจริญนะ ซึ่งคำว่ามงคลนั้น หมายถึงเหตุแห่งความสุข นั่นเอง นะความก้าวหน้าในการดำเนินชีวิตซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าเนี่ยทรงแสดงเอาไว้ นะไว้ให้พุทธศาสนิกชนได้พึงปฏิบัติ โดยนำมาจากบทของมงคลสูตรนั่นเอง ที่พระพุทธเจ้าตรัสตอบปัญหาเทวดาที่ถามว่าทำอันใดที่ทำให้ชีวิตประสบความเจริญ โดยพระผู้มีพระภาคเจ้าก็จะทรงตรัสว่านะคุณธรรมนั้นคือมงคลชีวิตนะทั้ง38ประการนั่นเอง นะเพราะฉะนั้นวันนี้พระบ้านนอกบอกธรรมนะก็ จะได้นำมงคลชีวิต38ประการ นะมาจัดทำเป็นหมวดเป็นหมู่ให้พวกเราทุกคนทุกท่านได้ติดตามรับชมรับฟังกัน ในวันนี้ก็ขอเริ่มนะที่มงคลที่หนึ่งก็คือการไม่คบคนพาล มงคลชีวิตที่หนึ่งคือการไม่คบคนพาล นะ คนพาลคือคนเช่นไรทีนี้นะที่พวกเราทุกคนทุกท่านจะต้องทราบ คนพาลเนี่ยมีลักษณะอยู่3อย่าง นะมีลักษณะของคนพาล3ประการนี้ นะก็คือ1คิดชั่ว2พูดชั่ว3ทำชั่วนั่นเอง นะ คือการคิดการพูดการทำทั้ง3อย่างนี้เป็นในสิ่งที่ชั่วนั่นเองเขาเรียกว่านะนี่คือลักษณะของคนพาล เพราะฉะนั้นพวกเราทุกคนทุกท่านก็สามารถที่จะสังเกตดูได้เลยว่านะใครที่มักที่จะคิดแต่เรื่องชั่วๆใครทำแต่เรื่องชั่วๆหรือใครพูดแต่เรื่องชั่วๆนะ นั่นแหละเขาเรียกว่าคนพาล นะ คราวนี้คำว่าคิดชั่วคืออะไรก็คือคิดนะมีจิตคิดแต่อยากได้ในทางทุจริตนั่นเองนะมีความพยาบาทมีมิจฉาทิฏฐิคือเห็นสิ่งที่ผิดเป็นสิ่งที่ถูก มักที่จะคิดสวนทาง กับทางกุศลนั่นเอง คิดไปในทางอกุศลนะไม่ว่าจะทำกิจการงานใดก็มักที่จะ คิดไปในทางที่จะทุจริตอย่างเดียวจะเอารัดเอาเปรียบผู้อื่นจะกลั่นแกล้งผู้อื่นนั่นเอง นะ แล้วก็มีมิจฉาทิฏฐิชอบมองทุกสิ่งอย่างว่านะสิ่งที่ไม่ดีนั้นให้มองเป็นสิ่งดีนะคนเหล่านี้นี่คือลักษณะหนึ่ง ข้อที่หนึ่งของคำว่าคิดชั่ว คือลักษณะของคนพาลที่หนึ่ง นะ ลักษณะของคนพาลที่สองก็คือพูดชั่วนะคือพูดประกอบด้วยวจีทุจริตก็คือพูดเท็จพูดส่อเสียด นะพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อนะคือพูดง่ายๆว่าเป็นผู้ที่มีวจีไม่อ่อนหวานนะมีวาจาไม่ไพเราะ มักที่จะพูดแต่ในคำหยาบคำเพ้อเจ้อพูดส่อเสียดนินทาว่าร้ายผู้อื่นนะอยู่เป็นปกตินั่นเอง คือลักษณะพูดไปเรื่อยเปื่อยพูดไปทั่วนะไม่ว่าจะเจรจากันด้วยวิธีใดก็มักที่จะไม่เข้าใจมักที่จะพูดไปในสิ่งที่เป็นเรื่องโกหกซะมากกว่า นะแล้วก็ชอบพูดเสียดสีนะชอบพูดสอดเสียดนะ พูดคำหยาบนะที่เป็นสิ่งที่ไม่น่าจะฟังเขาเรียกว่าไม่ลื่นหูนั่นเอง นะแล้วก็พูดเพ้อเจ้อไปเรื่อยนะไม่มีแก่นสารไม่มีสาระ นะคือพูดง่ายๆว่าเป็นการสนทนากันทั้งวันแต่ไม่เกิดประโยชน์อันใดเลยนั่นเอง นะ อันที่สามก็คือนะลักษณะของคนพาลที่สามก็คือทำชั่ว นะ ทำชั่วนี่ก็ประกอบไปด้วยกัน ด้วยกายทุจริตนะคือเป็นการกระทำนะเรียกว่ากายทุจริตนะฆ่าสัตว์ลักขโมยฉ้อโกงฉุดฆ่าอนาจารประพฤติผิดในกามอะไรประมาณนี้ คือชอบทำในสิ่งที่มันผิดนะผิดทั้งศีลผิดทั้งนะทั้งกฎหมาย นี่คือลักษณะของการทำด้วยกายทุจริตนั่นเอง นะ คึกคะนองในการฆ่าสัตว์ทรมานสัตว์เบียดเบียนสัตว์นะและขโมยของเขาคืออยากได้ของเขานั่นเอง นะไม่คิดที่จะทำมาหากินนะคิดแต่จะคอยลักขโมยเขา นะฉ้อโกงได้นะมีทางที่จะเอารัดเอาเปรียบได้ก็จะทำในสิ่งเหล่านั้น มีทางที่จะฉวยโอกาสได้นะเป็นสิ่งที่นะ ลักษณะของคนพาลมักที่จะนะรอที่จะฉ้อโกงหรือว่า นะเอารัดเอาเปรียบกัน นะ แล้วก็ฉุดคร่าอนาจารประพฤติผิดในกามเหล่านี้นะคือการประพฤติผิดนะในทางศีลธรรมเป็นอย่างมาก คือรวมๆแล้วนะลักษณะทั้ง3อย่างนี้ก็คือรวมๆแล้วว่าขาดซึ่งคุณธรรมอีกข้อหนึ่งก็คือเทวธรรม ก็คือนะความที่ว่านะมีความละอายและความเกรงกลัวต่อบาปนั่นเองซึ่งลักษณะของคนพาลจะไม่มีแบบนี้นั่นเอง นะ ค <coughs> ราวนี้เรามาดูรูปแบบของคนพาลบ้าง นะ รูปแบบของคนพาลเนี่ยเขาบอกว่านะมีข้อสังเกตอย่างนี้นะพวกเราทุกคนทุกท่านนะหนึ่งคือชอบแนะนำไปในทางที่ผิดนะ แทนที่จะแนะนำเราไปในสิ่งที่ดีมีประโยชน์ชี้ทางสว่างให้ชีวิตนะแต่กลับที่จะแนะนำให้พวกเราทุกคนทุกท่านในมืดมนคือแนะนำในสิ่งที่ผิดและก็สิ่งที่ไม่ควรแนะนำเนี่ยจะแนะนำนะ เช่นแนะนำให้เราไปสู่อบายมุขนะเอาไปเล่นการพนันบ้างหรือชักชวนเราให้ไปลักขโมยหรือให้กินยาบ้าให้เสพยา ชวนให้นะฉุดคร่าอนาจารเป็นต้นนะ สิ่งของเหล่านี้มันล้วนแล้วแต่ผิดนะผิดศีลธรรมแล้วก็ผิดกฎหมายบ้านเมืองด้วยนะถ้าเป็นลักษณะของคนพาลเนี่ยนะคือรูปแบบของคนพาลนะ คือจะชวนในสิ่งที่ไม่ดีนะสิ่งดีๆไม่ชวน นะคนพาลจะไม่ชวนเราเข้าวัดทำบุญนะแต่ถ้าเป็นคนพาลที่ชวนเข้าวัดก็คืออาจจะไปทำเรื่องเสียหายให้แก่วัดหรือพระภิกษุสงฆ์ก็เป็นได้นะอาจจะชวนเราไปเล่นการพนันหรือไปลักขโมยนะไปลักขโมยหรือไปเสพยาเสพติดนะหรืออาจจะไปกลั่นแกล้งหรือไปทำอนาจารอะไรประมาณนี้ ซึ่งเป็นสิ่งที่มันผิดศีลธรรมอย่างมากมายและผิดกฎหมายบ้านเมืองด้วยนะนี่คือรูปแบบของคนพาลนะสอง ชอบทำในสิ่งที่ไม่ใช่ธุระ นะ คือไม่ทำงานตามหน้าที่นะไอ้หน้าที่ของตนนะไม่ทำให้เรียบร้อยนะ แต่กลับชอบไปก้าวก่ายนะไปยุ่งนะ กับหน้าที่การงานของผู้อื่นซะมากกว่าคือมักที่จะก้าวก่ายเขาเรียกว่าพูดง่ายๆว่านะหรือไปจับผิดเพื่อนร่วมงานแกล้งยุยงนินทาว่าร้ายกันนะ นี่คือลักษณะของคนพาล ใช่ไหมงานตัวเองมีไม่ทำหรอกนะ ไปยุ่งวุ่นวายไปก้าวก่ายกับเรื่องของคนอื่นเขาแล้วก็ชอบไปจับผิดเขา นะแกล้งเขาบ้างยุยงเขานะนินทาว่าร้ายให้เขานะลักษณะประมาณนี้ นะ ต่อไปข้อที่3ชอบทำผิดโดยเห็นสิ่งที่ผิดเป็นของดี นะหรือเห็นกงจักรเป็นดอกบัวนั่นเองนะ เช่นอะไรเช่นว่าการสูบยาได้เป็นฮีโร่นะการเห็นคนที่ซื่อสัตย์เป็นคนโง่นะไม่กินตามน้ำนะชอบรับสินบนนะทุจริตในหน้าที่หรือช่วยพวกพ้องให้พ้นจากความผิดนั่นเอง นะ ลักษณะข้อนี้คือเห็นในสิ่งที่ผิดนะเป็นสิ่งที่ถูก เขาเรียกว่ามิจฉาทิฏฐินั่นเอง นะ ใช่ไหมนะ ต่อไปนะจะโกรธเคืองนะเมื่อพูดเตือน นะ ลักษณะของคนพาลเนี่ยเราไม่สามารถที่จะไปเตือนเขาได้แนะนำเขาไม่ได้เด็ดขาด และไม่สามารถที่จะไปนะเช่นสมมุติว่านะเราเตือนเขาเรื่องการเที่ยวเตร่ นะเรื่องการดื่มเหล้าเมายาในกลับบ้านดึกเตือนเรื่องการคบเพื่อนเป็นต้นนะคนพวกนี้จะโกรธเมื่อได้รับการตักเตือนและจะไม่ยอมรับฟังคำตักเตือนของเราทั้งสิ้น นั่นเอง นะลักษณะของคนพาล นะ เพราะฉะนั้นนะ บางครั้งบางทีอาจจะเป็นคนที่ชอบเที่ยวเตร่นะเล่นการพนันเที่ยวกลางคืนนะชอบ นะมั่วสุมเสพยาเสพติดหรือแม้แต่ทำอนาจารหรือการเสพกาม ถ้าเรานะผู้เป็นมิตรสหายหรือเป็นเพื่อนที่รู้จักกันหรือเป็นคนมักคุ้นกันเนี่ยนะ เราไปตักเตือนเขาเขามักที่จะโกรธเราเพราะเขาจะคิดเสมอว่าเขาทำถูกแล้ว นะเพราะจากข้อข้างต้นก็จะเห็นว่านะชอบเห็นสิ่งที่ผิดเป็นของดีไง เพราะฉะนั้นถ้าเราไปเตือนเรื่องดีๆเขาจะไม่เห็นด้วยและเขาจะไม่ยอมรับฟังและหนำซ้ำเขาก็จะโกรธเราอีกด้วยนั่นเอง นะ ต่อไปลักษณะที่คือไม่มีระเบียบวินัย นะไม่มีระเบียบวินัยเช่นไม่เข้าคิวตามลำดับก่อนหลังชอบแซงคิวอย่างนั้นอย่างนี้นะทิ้งขยะลงกองหรือข้างทาง นะไม่เคารพกฎหมายบ้านเมืองนะหรือของท้องถิ่นนั้นๆนั่นเอง คือพูดง่ายๆว่าไม่มีระเบียบวินัยเลยไม่อยู่ในกติกาทั้งสิ้นสิ่งใดเอารัดเอาเปรียบใครได้เอาสิ่งใดฉวยโอกาสได้ฉวย นะสิ่งใดเอาเปรียบกันได้ก็เอาเปรียบกันเลย นะ และไม่ชอบทำที่ทำตามระเบียบวินัยกฎหมายก็จะไม่สนใจนะลักษณะอย่างนี้นะลักษณะของคนพาล นะ อันนี้คือลักษณะของคนพาลทั้ง5ข้อนั่นเอง นะคือถ้าพวกเราทุกคนทุกท่านใช้ชีวิตในอยู่ปัจจุบันเนี่ยนะ เรามันก็ต้องผสมปนปีกันไปอยู่แล้วแล้วถามว่านะถ้าเรารู้คุณธรรมข้อนี้แล้วนะมงคลชีวิตข้อนี้แล้วเราก็สามารถดูออกว่านะการไม่คบคนพาลมีอะไรบ้างนะใช่ไหมลักษณะ รูปแบบของคนพาลมีอยู่3อย่างใช่ไหมแล้วก็ รูปแบบลักษณะนะ ลักษณะของคนพาลนะใช่ไหมมีกี่ข้อมี5ข้ออย่างนี้ เราก็สามารถที่จะจดจำได้และก็สามารถที่จะนะสังเกตและพิจารณาดูได้ว่าคนรอบข้างของเรานะบุคคลใดเป็นคนพาล นะหรือบุคคลที่ผ่านเข้ามาในชีวิตเรา หรืออยู่ในหน้าที่การงานที่จะต้องพบปะกันนะทุกวัน นะ ใช่ไหมเราก็สามารถที่จะดึงคุณธรรมข้อนี้ขึ้นมาเพื่อจะเป็นมงคลชีวิตไงเรารู้ว่าผู้ใดเป็นคนพาลเราก็พึงไม่คบคนพาล นะเพราะคบคนพาลคนพาลจะพาไปหาผิดนั่นเอง นะ เพราะฉะนั้นพวกเราทุกคนทุกท่านนะอยู่ในสังคมนี้การอยู่ร่วมกันเนี่ยนะ มันมักที่จะมีทั้งคนดีและคนที่ไม่ดี เพราะฉะนั้นถ้าเราทุกคนทุกท่านยึดหลักธรรมนะหรือมงคลชีวิตทั้ง38ประการเนี่ย นะอย่างอาทิเช่นวันนี้เราทำนะมงคลที่หนึ่งก็คือการไม่คบคนพาลเราจะได้เข้าใจว่าในสังคมนี้มันล้วนแล้วแต่ปนปีกันไป นะทั้งคนดีทั้งบัณฑิตทั้งคนพาล นะใช่ไหมคราวนี้ถ้าเรามองออกเรารู้จากลักษณะของคนพาลแล้วเรารู้แล้วนะ เราก็ไม่ไปยุ่งเกี่ยวเราก็จะไม่ยุ่งเกี่ยวใดๆกับเขา ก็พยายามที่จะหลีกหนีนะในสิ่งเหล่านั้นนะหลีกหนีในสิ่งที่นะเขาคิดไม่ดีสิ่งที่เขาทำไม่ดีหรือสิ่งที่เขาพูดไม่ดีเราก็จะไม่สนใจใยดีเพราะฉะนั้นมันก็เป็นการรู้สติของเราด้วยทุกท่านทุกคนเพราะเรารู้แล้วว่านะธรรมชาติของเขาเป็นอย่างนี้ธรรมชาติของเขาเป็นคนพาล เราก็สามารถที่จะนะคัดค้านหรือหลีกเร้นไปได้นั่นเอง นะเพื่อที่จะเป็นประโยชน์กับพวกเราทุกคนทุกท่านในการดำเนินชีวิต นะเพราะใครทุกคนทุกท่านคงไม่อยากที่จะพบเจอคนพาล นะใช่ไหมเพราะว่าทุกสิ่งอย่างมันอาจจะทำให้มันมาขัดขวางทางเจริญของเรานั่นเอง นะเพราะบุคคลเหล่านี้ไม่เคยที่จะพลอยยินดีกับใครไม่เคยที่จะนะส่งเสริมใคร นะมีแต่จะเอารัดเอาเปรียบมีแต่จะแกล้งนะหรือพูดสอดเสียดให้เสียหายนะยุแยงตะแคงรั่วประมาณนั้นนะ เพราะฉะนั้นนี่คือมงคลที่หนึ่งนะในมงคล38ประการคือการไม่คบคนพาลเพราะฉะนั้นพวกเราทุกคนทุกท่าน นะ ก็ฝากเอาไว้พิจารณานะ และคลิปต่อไปก็จะเป็นนะมงคลที่สองก็คือการคบบัณฑิตนั่นเอง พวกเราทุกคนทุกท่านก็คอยติดตามก็แล้วกันนะทางพระบ้านนอกบอกธรรม Channel ทาง YouTube นั่นเองและในทางเพจพระบ้านนอกทาง Facebook นะ เพราะฉะนั้นก็ทุกท่านทุกคนก็นะสามารถที่จะนะกดไลค์กดแชร์กดติดตาม นะผลงานของพระบ้านนอกบอกธรรม นะ ได้นะทั้งสองช่องทางและคอยติดตามรับชมว่าคลิปต่อไปคือมงคลชีวิตที่2คือการคบบัณฑิตนั่นเอง นะจนกว่าจะครบ38ประการ ก็ขอความสุขความเจริญในธรรมจงมีแก่ทุกท่านทุกคน ก็ขอเจริญพร